วินิจฉัยในธุดงค์นั้น พึงทราบโดยอรรถะแห่งคำหนึ่ง โดยปกิณกะมีลักษณะเป็นต้นหนึ่ง โดยการสมาทานหนึ่ง โดยวิธีปฏิบัติหนึ่ง โดยประเภทหนึ่ง โดยความแตกหนึ่ง โดยอานิสงส์แห่งการธุดงค์นั้นนั้นหนึ่ง โดยกุศลติกะหนึ่ง โดยจำแนกศัพท์มีทุตศัพท์เป็นต้นหนึ่ง โดยย่อและโดยพิสดารอีกหนึ่ง 12 ยถาสันถติกังคะ การสมาทานยถาสันถติกังคะ แม้ยถาสันถติกังคะ ก็เป็นอันสมาทานด้วยคำสองคำนี้ คำใดคำหนึ่งว่า เสนาสนะโลลุปปัง ปฏิ ขิปามิ ข้าพเจ้างดความโลเลในเสนาสนะ ยถาสันถติกังคัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานองค์ของภิกษุผู้มีอันอยู่ในเสนาสนะ ตามที่ท่านจัดให้เป็นปกติดังนี้ วิธีปฏิบัติในยถาสันถติกังคะ ก็แล ยถาสันถติ กะภิกษุนั้น เสนาสนะใดที่เสนาสนะคาหาปะกะชี้แจกให้ว่า เสนาสนะนี้ได้แก่เธอ ก็พึงยินดีด้วยเสนาสนะนั้น ไม่พึงเลือก ทำภิกษุอื่นให้ต้องย้ายเสนาสนะ นี้เป็นวิธีปฏิบัติแห่งยถาสันถ ติกะภิกษุ ประเภทแห่งยถาสันถติกะ ว่าโดยประเภทแม้ ยถาสันถติกะภิกษุนี้ก็มีสามพวก ในสามพวกนั้น ผู้ถืออย่างอุกฤษย่อมไม่ได้เพื่อจะถามถึงเสนาสนะที่ได้แก่ตนว่า อยู่ไกลหรือว่าอยู่ใกล้ไป หรือว่าอันตรายต่างๆ มีอมนุษย์ และทีฆชาติเป็นต้นรบกวนไหม ว่าร้อนหรือว่าหนาวไหม ผู้ถืออย่างกลางถามได้ แต่ไปตรวจดูไม่ได้ ผู้ถืออย่างเพลาไปตรวจดู ถ้าเสนาสนะที่แจกให้นั้นไม่ชอบใจเธอ เธอเอาเสนาสนะอื่นก็ได้ ความแตกแห่งยถาสันถติกังคะ ก็แลธุดงค์ของยถาสันถติกะภิกษุสามพวกนี้ ย่อมแตกในเมื่อพอสักว่าความโลเลในเสนาสนะเกิดขึ้น นี้เป็นความแตกในยถาสันถติกังคะนี้ อานิสงส์แห่งยถาสันถติกังคะ ส่วนอานิสงส์ดังต่อไปนี้ 1. ได้ทำตามโอวาทที่กล่าวไว้ว่า ยังลัทธังเตนะ ตุฏฐัพพัง ได้สิ่งใดพึงยินดีด้วยสิ่งนั้น 2. ใฝ่ประโยชน์เกื้อกูลแก่เพื่อนพรหมจรรย์ โดยไม่กวนให้ย้ายเสนาสนะ 3. เลิกความกำหนดว่าเลวประณีต 4. ละความยินดียินร้ายได้ 5. ปิดประตูความตระกาม 6. มีความประพฤติสมควรแก่ธุตธรรม มีความมักน้อยเป็นอาทิ คาถาสรุป นักพรตผู้เป็นยถาสันถติกะ เป็นผู้ยินดีด้วยเสนาสนะที่ตนได้ ไม่เลือกว่าดีเลว ย่อมนอนเป็นสุข แม้ในที่อันลาดด้วยหญ้า ในเสนาสนะอย่างดี เธอก็ไม่ติดใจ ในเสนาสนะที่เลว ก็ไม่ขุ่นเคือง ช่วยเกื้อกูลเพื่อนพรหมจารีที่เป็นนวกะ ให้ได้เสนาสนะอยู่ เพราะเหตุนั้นภิกษุผู้มีเมธาพึงหมั่นประกอบความเป็นผู้ยินดีในเสนาสนะตามที่ท่านจัดให้ อันเป็นอาจิณวัตรแห่งหมู่พระอริยะ เป็นวัตรที่พระมุนีเจ้าทรงสรรเสริญแล นี้เป็นคำพรรณนาการสมาทาน วิธีปฏิบัติประเภทความแตกและอานิสงส์ในยถาสันถติกังคะ